ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง YouTube นี้ และไปดูคลิป Roblox Power Ranger กันเลย
ลง
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชม
ขึ้นอยู่กับการ
วันนี้เรามาอยู่กับในเกม
ถ้าเรา
Power Ranger นั่นเองใน Roblox นั่นเองเย
ร้านแล้ว ก็จะจับจังหวะได้ค่ะ
้ เราก็คิดว่าไม่ดีนะ เออดีดีแล้วของมาอยู่ตรงนี้ โอ้โหตั้งแต่ตัวใหญ่ๆคอสมอสมาอยู่ในตรงนี้นี่
โกอัลเพนเอ็กเพรสออกจาก
ผู้สร้างเดียวกับคนเดียวกันปะเนี่ย
เมืองหลวงของรัฐอาร์คันซอเอา
เออ เรามาเริ่มจากไลท์แมน ไลท์แมนก็ไม่ค่อยมีอะไรไม่มีท่าอะไรนะครับ เฮอริเคนเจอร์แป๊บนึง
ถึงเวลาตื่นตัวสำหรับนักเดินทาง
แป๊บนึงนะท่านผู้ชม
เอริส
โอ้ยฟื้นร่างก่อน
ฉันเดินทางไปโรเทนบูมเพื่อไปเยี่ยมบ้าน
นิปู
ที่เป็นคนที่นั่งรถ
ชิโนบิเชน
และเป็นหนึ่งในแฟนครึ่งชั่วโมงก็เลยให้รางวัลตัวเองด้วยกาแฟที่ข้างเวลาก่อนที่
โอเค ถือว่าชุดสวยมากเลยท่านผู้ชมสำหรับผมนะ เป็นเกมที่ทำสวยนะ ต่อไปบูนเรสจากบูนบูมเจอร์ ไม่มีท่าไม่มีอะไรเลยก็ เป็นเป็นเกคิวนะ เอ้า เกคิเรสจากเกคิเรนเจอร์มีท่าไหมไม่มี
โกอัลเพนเอ็กเพรสเดินทางมาถึงภูมิภาคคอฟเฟนบวร์ก
ไม่มีทุกคน มาชิคเกนเจอร์กัน
และเข้าสู่รัฐซังกัลเลนอีกครั้ง เช่นเดียวกับอัพเพนเซลแล้ว
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงคนอื่นแปลงร่างนะ
วิถีชีวิตที่นี่ได้รับอิทธิพลจากขนบธรรมเนียมในชนบท
เขียนเรียกจักรพรรดิ
ฮุลดริช สวิงลีนักเทววิทยาและปฏิรูปศาสนา เกิดในชนบทแห่งนี้ในปี พันสี่ร้อยแปดสิบ เขาภูมิใจในรากเหง้ามาตลอดทั้งชีวิต
ชินเคนเรส
และยังมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับพื้นที่นี้ด้วย
ต่อไปก็เซนไคก็เหมือนกับทุกตัวแหละครับ แต่เราให้ดูดีกว่า เซนไคก็เป็นประมาณนี้ ทุกตัวจะมีท่าต่อยให้ทุกตัวนะ ท่าต่อยนี่เหมือนกันทุกตัว ไม่ต้องดูหรอก ต่อไป Power Ranger Dino Buckler Tyranno Ranger เกคิ โคตรเท่ เท่มากคุณผู้ชม ต่อไปก็ Go Ranger Go Arca Ranger เย้เท่เป็นสมควรและเป็นกระบวนการลำดับที่หนึ่ง แต่นะทุกคนเปิดล่างก่อน ต่อไปมาจิเรสจากกระบวนการเวทมนต์มาจิเรนเจอร์ ให้มีท่าเนาะเนี่ยมองมุมเนี้ยมันจะเห็นอุลตร้าแมน เหมือนพวกเขาต่อสู้กันนะเปล่าวะหรือว่าเครื่องของบักวะ
โก มุ่งหน้าสู่ทะเลสาบโอเบอร์เซส่วนตะวันออกสู่ทะเลสาบซูริก
อันเนี้ยเราค่อยรีวิวทีหลังมาแปลกกว่าชาวบ้านเลยมาเลยเดอร์ไฟ
และเป็นจุดที่สายน้ำคูซังกัลเลน ซูริก
ต่อไปแจ็คเกอร์
มาบรรจบกันในพื้นที่
สเปซเอท เราไม่ต้องให้ดูทุกตัวนะ ทุกตัวก็ ไบโอวัน ไบโอวัน เรียกว่าอะไรวะ ไบโออะไรสักอย่าง มันเรียกว่าว่าอะไรมันเรียกว่าอะไรวะทุกคนไบโออะไรสักอย่าง โอ้ย คือร่างดีกว่า
พื้นที่ส่วนใหญ่ของทะเลสาบระหว่างชิมาริคอนและ
ต่อไปก็ Power Ranger Z O อะไรสักอย่าง ก็เป็นญี่ปุ่นก็จะเรียกว่า O Ranger นั่นแหละ เฮ้ยจ้า เคเท่ โอเรสของเราหรือ Red Ranger ของเรา โอเรส
ฉันมีบัตรเดินทาง
เจเท่มากเลย รูปแป้งเรด เป็นอย่างนี้ฟึ่ง ต่อไปก็จูวิเกิล อ่าค่อนข้างบั๊กนิดนึงนะทุกคน แต่เขาแก้มากเลย จูโออีเกิลจากกระบวนการเจ้าสรรพสัตว์จูโอเจอร์ บางตัวมีท่าบางตัวก็ไม่มีท่าแนะนำตัวเนาะก็แปลกดีนะท่านผู้ชม ต่อไปกระบวนการนักผจญภัยโบเคนเจอร์เฮ้ยมีท่าวะ ผจญภัยที่แสนร้อนโบเคนเรสเจเท่ โอ้โบเคนเจอร์มาเต็มเต็ม ถ้าเกรนหมายเลขหนึ่งมาคนเดียวอะไรวะคนคนเดียวผมไม่รู้แปลงมันมาสองสามคนไอ้นึกมาคนเดียวเดียวเดียว
รวมถึงเป็นไปบุกเส้นทางรถไฟ
ได้เวลา Max Stem Speed Go on เจอร์
พิพิธภัณฑ์ต้นไม้อยู่ใกล้กับพื้นที่ปลูกต้นสน
เซโซ let's let's go on แมทออน เร็วตะมัน go on red เจเท กระบวนการเอนจิน อืม go on เจอร์ มีเพลงด้วยมีเพลงด้วย Marshman Race Mart นั่นแหละ ไม่มีท่า Race Mart คิดเท่ Race Mart โคตรเท่ถ้าทุกคนมีเพื่อนให้ชวนมาเล่นเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าเฮ้ยสวยนะคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยไอ้ตัวอะไรไม่รีวิวแล้วกัน คิราเมเรคิคิราเมจา ไม่มีท่าไม่มีอะไรเลยไปวะ ไทม์เรนเจอร์กระบวนการอนาคตมา
เป็นนักภูมิศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อ
ไทม์เชนส์
เขาใช้พิพิธภัณฑ์ต้นไม้ พื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของเมืองและ
เย้เท่เหมือนในหนังเลยว่ะที่เขาจะอยู่ในภาพสามมิติอ่ะ อุ้ยมีเพลงด้วย พามเรด ย่อเฮ้ยเขาไม่มีท่าต่อยว่ะคืออะไรวะงง ทุกตัวบางตัวไม่มีเพลงนะบางตัวมีเพลงบางตัวไม่มีเพลงท่านผู้ชม ต่อไปรถเจเจอร์ ตัวนี้สามารถบินได้ด้วยนะ อ่าเป็นหนึ่งก็ได้เร่งความเร็วหรืออะไรก็ได้
วิศวกร
สามารถบินได้
ตรวจงานในส่วนโครงสร้าง
อืมแปลกดีนะผมว่า
โครงการ
เขียวริวเรส ผู้ก่ายคบเขี้ยว เขียวริวเรส เจ๋งดีเป็นตัวละครที่ชอบอีกหนึ่ง ก็คิวหมายเลขหนึ่ง มีท่าไหมไม่มีไม่มีแล้วก็ข้ามไปเลย
คือต้องการสื่อสาร
Power Ranger เอส พี ดี นั่นเอง
ว่าจะทำให้สะพานใช้งานได้
มา เอส พี ดี Emergency โคตรเท่ท่านผู้ชม เท่จัดท่านผู้ชม แล้วก็ตัวอะไรอีก นี่ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรในเมกาเรนเจอร์ ริวโซเรสมีท่าไหมไม่มีไม่มีแต่ detail สวยดีนะเนี่ยดูชุดชุดเชิ้ตอะไรเนี่ย คุรุกตะโอเจอร์จากคิงโอเจอร์
วิศวกรโยธา
เอ้าไม่ติดอ่ะ
ร่วมดูแลโครงการบูรณะเส้นทางของโฟเอาเมสเพรสกับเวียด
เอาไม่ติดอีกอะไรวะงงแป๊บนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแก้บั๊กก่อน โอเคก็ โอเคคุรุกตะโอเจอร์เราได้แปลงร่างเสร็จแล้วทุกคน ก็ จะเรียกว่าสวยเอาเรื่องเลยแหละผ้าคลุมเนี่ยคุรุกตะแต่เสียดายมันไม่มีท่านะ กิงกะเรสมีท่าไหมมี กิงกะเรส เยเทกิงกะกิงกะกิงกะแมน
โครงการบูรณะสะพาน
ตุกกาโอเรส
โครงการก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดที่เกียรติกรุงไทยเคยดูแล
จีเดท่าโคตรเท่กาโอเรสชัด ต่อไป เรดเทอร์โบไม่มีท่า โคตรไม่ต้องไม่ต้องเลย โกเรส มีท่าไหม โอ้ยแป๊บนึงทุกคนมันบั๊ก บั๊กให้
วัสดุก่อสร้าง ตรงไหนประหยัดได้ก็ต้องประหยัด
อุ้ยมันบั๊กอีกแล้วอะไรวะงงมันบั๊กบ่อยจังเลยทุกคน
ให้
โคตรบั๊ก
อนุรักษ์
มามา เรามาเอาใหม่อีกรอบ
โอเพ่นฟีลด์
เอาไว้ถึงตอน
กับโปโกไฟส์
บูรณะ
โก
และบอกว่า
โกเรด
ห้าสิบปี
เจเทพมา เยอะเยอะถ้าเราจะป้องกันนะครับเราก็ต้องป้องกันอย่างนี้ เขาจะโจมตีเราไม่ได้เลยทั้งตัว เออเจ๋งดีเจ๋งดีว่าดีนะ เมกาเรด
ที่นี่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
กระบวนการเมกาเรนเจอร์
การไฟฟ้าของจังหวัด เคยมีแผนสร้างสนามทดสอบอาวุธที่นี่
ต่อไป
แต่จากการรณรงค์ระดับ
คาถานินจาแปลงร่าง
ทำให้พื้นที่ชุ่มน้ำทั้งหมดในควีนส์แลนด์ได้รับการ
นินจาเรด ออปกรณ์
เมื่อฝนตก
เราโดนลิขสิทธิ์
พื้นที่ชุ่มน้ำจะดูดซับน้ำไว้
เราอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ทุกคน
แห้งก็จะค่อยๆปล่อยน้ำกลับคืนสู่
ต่อไป
โดยรอบ และด้วยวิธีนี้พื้นที่ชุ่มน้ำจึงได้รับปริมาณฝนตกในพื้นที่
เรสบอฟฟิน
และเป็นจุดที่ต้องการและเพิ่มความ นอกจากนั้นซากที่ที่
เรสบัสเตอร์
จะคงสภาพเหมือนพื้นที่ชุ่มน้ำ
เยเท
เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้น ทำให้ชาวบ้าน
คาเรสก็
เกิดในโรคหอบหืดมาและ
คาเรคาเรเรเซอร์เออไม่ใช่คาเรสนะเรเรเซอร์ทุกคนผมจำชื่อผิด ทิวเรทิวเรส จากกระบวนการผู้พิทักษ์อวกาศทิวเรนเจอร์ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ ตอนนั้น โอ้มันบั๊กบ่อยมากเลยทุกคนเกมนี้ยาวมาก
โซแอเทนเอ็กเพรสเดิน
เซนโซกัส เซนโซ
ครูโกอาบะเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ และชายวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ก็เติบโตที่นี่
สกายพาวเวอร์โรพายุ โกเซเรส เยเท ต่อไปกระบวนการที่ผมชอบมากที่สุดผมขอตัวที่ทุกคนชอบนะ ปักรุเชน ฮ่า อาบาเรคิลเลอร์ จากอาบาเรนเจอร์นี่เขามีอาวุธด้วย ไอ้เท่อาวุธโคตรเท่ ต่อไปไฟแมน ไอมีท่า แล้วแต่คนนะครับใครชอบกระบวนการไหนก็ไปมันกระบวนการนั้นแหละครับ
และตอนนี้ก็เหมือนมี
วันนี้ก็มาเล่นกระบวนการให้ดูตัวเลยเนาะที่อยู่ในเกมนี้นะ
มีเตาเผาอยู่ด้านหลังของตัวรถครับ นั่นเป็นส่วนที่สร้างความร้อน
โกไคเชนส์ โกไคเรส กัปตันมาเวลัส เยเท่โคตรเหมือนในเรื่อง ก็ในเรื่องสวิช โอราเชเจอร์ เอชิเรเจอร์ ชื่อ กระบวนการห้าดาวเดเรนเจอร์เยเท่ ตรงโมโมทาโร่จากตรงบราเธอร์เท่มากเลยทุกผู้ชม โอ้ไลซ์แมนต่อยผมโอ้ มาดูกับตัวสุดท้ายกัน ไปดูตัวสุดท้ายกันท่านผู้ชมไปไปไป แล้วเราหนีไลซ์แมนก่อนโจมตีผมโกเซเรสผมเจอโกเซเรส ผมเจอไฟบาเลเดอร์ไฟ ผมเจอซูเปอร์ทูธไฟเกอร์หรือ โอ้มันฆ่าคนทุกคนมาฆ่าคนก็แบบนี้เขาให้สู้กันไหนเวนจะให้ทำอะไรอ่ะ มา ตัวที่เราข้ามไปเมื่อกี้ตัวนี้ ไปแล้ว
ในรถไฟและรู้สึกผิด
เกเท่มาสไรเดอร์ไฟส์นั่นเองมาได้ไงวะมันไม่ใช่ซูเปอร์สไตล์ไม่ใช่หรอวะงงเว้ย
สำหรับมาริเทริส
ก็จบไปแล้วกับคลิปการรีวิวใน Roblox map Power Ranger นั่นเอง ก็ไว้เจอกันนะท่านผู้ชม บ๊ายบาย เย
ตอน้นี้ต้นทาง